สวัสดีครับ วันนี้เสนอเมนู ต้มส้มปลาตะโกก ยายตำอะไรไปบ้างแล้วเนี่ย
ข่า
ข่า
ข่าพริกไทยกระเทียม
ข่าพริกไทยกระเทียม ต้มส้มนะครับ บ้านผมเรียกต้มส้ม แต่ไม่รู้ว่าที่อื่นเรียกไงครับ ใส่กะทิ ผัดเครื่องให้หอมก่อน หม้อมันเล็กไปไหมเนี่ย บุบจังอะหม้อ
หม้อมัน
<laughs> ยายทำไมหม้อมันบุบอย่างนี้แล้ว
เก็บไข่พ่อแกมาลุม
อ๋อ ผมเอาหม้อข้าวไปต้มด้วยนะ ใส่กะทิลงไปครับ ต้มส้มนะครับ แต่ว่าสีขาว รสชาติหวานเค็ม
น้ำใส่
น้ำล้างครก
ปลาหนึ่งตัว
ปลา 2 โล น้ำปลา ปรุงรสด้วยรสดี น้ำปลาไปแล้ว
ไม่ต้อง
น้ำตาลทราย นี่ครับ ปลาตะโกก ขาวจั๊วะ รอเดือดก่อน น้ำเดือดแล้วครับ ใส่ปลาลงไป ปลาตะโกก ก้างมันเยอะเลย แต่ปลาตะโกกตัวใหญ่ก้างมันก็จะใหญ่ไปด้วย ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียก อื้อหือ หวานนำ เค็มตาม เปรี้ยวนิดนิด อื้อหือ ดูเนื้อนี่ เนื้อปลา ไม่ต้องมีผักอะไรเลยไง
นี่เท่านี้เนี่ย เดี๋ยวชิมเปรี้ยวหวานอย่างเดียว
ชิมชิ้นนะ
โอ้โห
ยังไม่พอใจครับ
ไหนอะ
ปรุงไปเรื่อย เอา สวย ต้องชิมครับ ทำกับข้าว ทำมา 70 ปีแล้วก็ยังต้องชิมอยู่อะ
ต้มน้ำเปลืองน้ำตาล
ทั้งมันทั้งหวานเลยนะ
ลองก่อน
คนลดความอ้วนกินไม่ได้ครับอันนี้
รอเดือดสุกจะได้
พอเลย
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
รอชิมได้เลย ดู อื้อหือ ตะโกกต้องอย่างนี้ เมนูนี้ครับ ตะโกกอะ สุดจัด ไปครับ ชิม
เผ็ดหรือ
แล้ว สุกแล้ว อุ้ย โอ้โห อุ้ย ชิมครับ
อุ้ย
ร้อน ต้มส้มปลาตะโกกครับผม โอ้ ร้อนๆ เลย ชิมน้ำก่อน พอแล้วยาย อร่อยแล้ว นี่ดูพุงมันนี่ มา เด้งๆ เลยนี่ นี่แต่เอาใหญ่ๆ นี่ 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 โอ้โห มัน หอมมาก ดี
ไอ้เจ๋งกินอะไรวะเนี่ยใครไปซื้อไอ้ที่บอกน้องจะกินหรืออย่างเงี้ย
ชื่นใจ
คงไม่มีแล้ว
นี่น่าฝั่งนู้นนู่น
หู
ไข่นะ โจ๊ะเลยนะ
ขอเป่าก่อนได้ปะ
สุกกระมังกระปงนะแม่
ดีอ่ะ ชอบมากเลยเมนูเนี้ย ข้าวหมดหม้อราดข้าวให้น้ำนองเลย
นี่อะไรวะ
ไม่หยุดละ ซดน้ำซดน้ำมันร้อนนะเอออร่อยดิน้ำมันราดข้าวให้นองเลย
ปงนะ
โจ๊ะอะ
ไม่ได้เยอะนะ
โจ๊ะอะไร
โจะอีเดะ
น่ะ
ทีมเองใส่หวานป่ะ
ลอย